ธกสมายังธกสนะ มาหรือยัง ธนาคารธกสมาหรือยัง มาแล้วบ่ โทรบอกกันได้โทรบอกมาแล้วสิมาบ่ล่ะ ถ้าธกสมาก็ฝากอยู่ บึงกาฬก็ได้ ธนาคารกรุงเทพบึงกาฬได้อยู่ นับดีๆฝากเลย โอ้คนศรัทธาดีเนาะต่อยอดก็ต่อยอดดีไว้ จะต่ออีกแล้วเนี่ย ต่อหลายก็เลยตัวโยมพวกเราว่า ผู้ใดบ่ทันได้เงินจำนำเขาไม่บ่ ได้หมดที่เนาะสิได้เนาะ สิได้หมดแล้วเงินจำนำเขาก็ได้ เอาใจดอก เห็นว่า พันพลเอกประยุทธ์จิตใจอันดับแรกคือ เงินค่าจำนำข้าว 90,000 บาท 90,000 ล้านบ่ จะเฝ้าเขาตายได้บ่ทันใดเลย เขาจะจ่ายอยู่ เขาจะแก้ปัญหาขั้นแรกก่อนคือจ่ายค่าจำนำเขาก่อน เพิ่นเหลือตัวเพิ่นเหลือตัวชาวบ้าน ที่ เอาเขาไปจำนำแล้วบ่ได้เงินทุกคน ได้ส่วนหลายแต่ว่าได้บ่ได้ส่วนน้อย คนบ่ได้ก็ทุกข์ใจ
อันนี้อยู่ไสบ้างหั่นน่ะ 2เอา 917 บาทนี่
เขาตายก็หลาย เขามาวัด ห้ามเว้าในการเมืองเด้อ
อ๋อนับรถ
เพราะว่าคนที่มาร่วมงานมีทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลือง ที่นี่ต้องมีเสื้อขาว อยู่วัดต้องเสื้อขาวบ่มีเสื้อแดงเสื้อเหลือง
บ่มีชื่อ นับใส่กันโลด
บางคน ไปตัดผมอยู่ผู้ตัดผมเป็นเสื้อแดง ผู้ให้ตัดผมอีกเป็นเสื้อเหลือง คุยไปคุยมา บ่เข้าใจกัน ตัดผมไปทันแล้วลุกขึ้นอย่างนี้เลยบัดนี้ ก็มีหลายอยู่
ให้อยู่อย่างนี้ <laughs> อย่างตัว
ตัดได้ขางเดียวนึงขางที่สองมาตัดยาวเลยบัดนี้ ได้หลายอยู่แน่ใจหลาย วันที่15เด้อ15มิถุนาทอดที่คลองสามวาอีกที่ ไปสิไป ตอนนี้ให้ไปรถบัสคันหนึ่ง ถ้าไปหลายก็เพิ่มอีกคันหนึ่งก็ได้2คันก็ได้ ที่คลองสามวา รถ2คันยังดี ไอ้นางผีบ้าเป็นผู้นำไป ไอ้นางผีบ้าพาไปเด้อ อย่าแล่นเกิน120เด้อ เกิน120มาโดนรถเด้อ บ่รักษา ต้องจะเกิน120ความเร็ว
โอ้ยจะส่งเสริม90ก็พอละอาจารย์
จะเกิน120เกิน120กระโดดรถเลย บ่รักษาแล้ว ญี่ปุ่นก็สร้างงามงาม ผู้ใดเห็นก็ ยอมรับว่า ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเห็นห้องน้ำประตูหน้าต่าง ห้องน้ำมีประตูเป็นสแตนเลส
โห
กุฏิกับประตูสแตนเลส
2130
เขาเคยเพิ่งเห็นอยู่ห้องสาวาล่ะ สาเหตุที่เอาประตูเป็นสแตนเลสเพราะว่า คือศรีวิไลแล้ว ประตูสแตนเลสประตูเป็นพลาสติกอะ เด็กน้อยมันหยอกกันมีไปแท่งเล่น ประตูพังเมื่อโดน เลยแก้ปัญหาในการ เฮ็ดประตูอยู่ กรุงเทพเป็นสแตนเลสหมด ก็เลยบ่กล้าให้ คนมาร่วมงานอยู่โดน ถ้าอยู่โดนกลับไปประตูหายหมดแล้ว ซุ่มขี้เหล้าเอาไป ขายหมดเลย พังประตูไปขาย สั่งกิโลขายหลายเด้ ก็เลยให้อยู่ชั่วคราวแล้วรีบกลับ ประตูสแตนเลสอย่างดี ใครบ่เคยไปเห็นเป็นเบิ่งเด้อที่ห้องสามว่า ประตูบานหนึ่ง30,000ไปเลย จ้างเขาเห็นว่า30,000ท่อสอบมาแล้วสบายใจแล้วบัดนี้ อ้าวประกาศต่อรถ
ครับก็ขอแจ้งให้กับ ญาติโยมผู้มีจิตเป็นกุศลได้รับทราบ ยอดที่เราต่อ หลังจากที่ทำพิธีทอดถวายแล้วนะครับได้เงิน 8,050 บาท นะครับ เฉพาะยอดที่เรา ต่อหลังจากที่เราทำพิธีทอดถวายแล้วที่ยอดบอกว่า 1,156,707 บาท แล้วมาต่อยอด 8,050 บาท แล้วก็ไล่เข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่เมื่อกี้นี้ก็มีอยู่หลายนะครับร้านพีเอสการเกษตรจากจังหวัดอุบลราชธานีนะอุบลราชธานีครับอำเภอเขมราชดูคุณพ่อบุญยังคุณแม่ทิพย์ ตนุเรืองนะครับเพิ่มมา 2,000 บาท เด็กหญิงอรัญญาพรหมแก้ว60 บาทพ่อบุญมีอเนกศักดิ์พร้อมครอบครัว200 บาท พ่อพายุแม่สุริยันพร้อมครอบครัวนะครับเพชรวิสัยนี่ใกล้ๆนี่ครับ500 บาท ผู้ใหญ่วีรยุทธ์ณไหลรู้สึกว่าจะ 1,500 บาทนะครับ สายคุณมยุรี 2,958 บาทพ่อผู้ช่วยสมพรคำพวงชัยสำหรับสายของคุณมยุรี 2,958 บาทนี่อยู่รวมอยู่ในต่อยอดนะครับ พ่อผู้ช่วยสมพรคำพวงชัย100 บาท ผู้ช่วยสุชาติบุรตัน100 บาทผู้ใหญ่มิตรชัยแสนพิสารผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7บ้านอูคำอีก100 บาท นะครับ ก็ยอดยังไม่นิ่งนะครับยอดยังไม่นิ่ง รอ รับพรก่อน รับพรก่อนแล้ว ให้พี่น้องออกไปพักผ่อน ตามร่มไม้ชายคา รอยอดจริงๆซึ่งทางเจ้าหน้าที่ธกส.จะเช็คจริงๆพร้อมกับคณะกรรมการนะครับว่ามันไถตะเพิ่นนับไปเดี๋ยวเด้
ร่วมเบื้องต้นเลย เพราะว่ามันจอด
มัน
8,500 นับไป200 300
3,500ใช่500ใช่หรือไป นี่สงใจนี่มันอยู่นี่อยู่ ก็จะขอต่อยอดมา เอาเตรียมรับพรนะครับเตรียมรับพรแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนแล้วค่อยมาฟังยอดที่แท้จริงนะครับจากทางเจ้าที่ธกส.และคณะกรรมการนะครับนิมนต์ครับผม
เตรียมตัวรับพรเด้อ อาตมาดีใจหลายหลายเห็นญาติโยมมาหลายมื้อ ว่าบ่ออกดีใจหลาย ปีหน้ามาใหม่เด้อมาหลายเด้อ ป้าป้าก็เก้ากันใกล้ๆมือเดือนนี้แหละแล้วก็ กฐินก็ ออกพรรษาแล้วถอดเลยมาเด้อ วันเกิดที่หามกราให้มาทุกคนเด้อ ละพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังปุกปปติ อิทิตังไปตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศ
สตุมา
เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาท
นาสี
เรสเนจังวุธาปจายโน
จัตตาร
โร ธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง
ทินัง
รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัส
สธัมมขัน
ธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะ
สินสาว
กานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโก
สิริวัต
โกยสวัตโกภนวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา
ทุกขโร
คพยาเวราโสกาสันตุจุปัฏฐวา
อเนกา
อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธานังลาภังโสทิกพยังสุขัง
พลังสิริอายุ
จวันโนจะโพคังวุติจยาสวา
สตวา
สาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
พี่น้อง ญาติธรรมผู้มีจิตเป็นกุศลนะครับ วันนี้ ทางท่านพระอาจารย์สมบัติ
จะเข้าไปดู
นะครับท่านเจ้าวาด มีของ ที่ระลึก มอบให้กับ